สวัสดีค่ะ พบกับช่องโคกหนองนานำพาวิถีใหม่ by Mom-Tim-Farm ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำห้องน้ำและห้องนอนหลังน้อยๆนะคะ พร้อมกับก๋วยจั๊บพี่ไม้สุดพิเศษค่ะ แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆอาจจะงงๆว่าเอ๊ะอ๋อยหายไปไหนนะทำไมนานจังไม่ค่อยเห็นปล่อยคลิปนะคะ เนื่องจากว่าอ๋อยนะคะ ตอนนี้ติดโควิดอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะคะ ปล่อยออกมาหลังจากที่หายจากโควิดนะคะ อ๋อยก็จะทยอยลงคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทีมงานที่มาช่วยเราทำห้องน้ำและห้องนอนนะคะ ก็เป็นทีมงานบ้านคลองอวัชรพงศ์ค่ะ เป็นเพื่อนๆของคุณเปรี้ยวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะแนะนำก่อนนะคะว่าพื้นที่ที่เราทำก็มาทำในสวนโคกหนองนาเหมือนเดิมนะคะ อุปกรณ์ต่างๆนะคะ เราก็มีการสั่งจากร้านวัสดุใกล้บ้านนะคะ แล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะ เนื่องจากว่าที่สวนของเรานะคะ อย่างที่เพื่อนๆทราบนะคะ ว่ามันจะไม่มีในส่วนของไฟฟ้าใช้ เพราะฉะนั้นอ๋อยก็ลงทุนนะคะ ในการซื้อเครื่องปั่นไฟนะคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังขึ้นโครงหลังคานะคะ หลังจากที่ว่าเราขึ้นโครงหลังคาเสร็จเรียบร้อย เราก็จะทำการเทคานนะคะส่วนนี้นะคะก็เป็นเครื่องปั่นไฟที่อ๋อยพูดถึงนะคะ ที่อ๋อยทำการซื้อมาก็ราคาอยู่ที่ เก้าพัน บาทนะคะ รวมค่าขนส่งอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะก็สามารถช่วยแบ่งเบาภาระเราได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่ามีช่องหลายช่องนะคะ ที่สามารถทำงานได้นะคะ ทั้งเชื่อมทั้งเชื่อมไฟฟ้าต่างๆ ระหว่างนี้เราก็มาดูทีมงานขึ้นโครงกันเลยค่ะ ระหว่างที่เรารอผู้ชายนะคะทำโครงหลังคานะคะ เราก็จะมาทำก๋วยจั๊บนะคะให้ รับประทานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะทำการต้มไข่ก่อนนะคะ หลังจากที่เราต้มไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปอกเปลือกไข่ออกนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาไข่นะคะ ไปแช่น้ำเย็นนะคะ เพื่อที่จะ ให้ปอกไข่ง่ายๆนะคะ หลังจากที่เราต้มไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการต้มน้ำนะคะ เตรียมในส่วนของน้ำก๋วยจั๊บค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมในส่วนของหมูนะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อนำไปลงในหม้อก๋วยจั๊บค่ะ หลังจากที่เราเตรียมหมูกันเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการเตรียมผักนะคะ ผักเราก็จะมีเป็นผักคะน้านะคะ ผักชีแล้วก็ต้นหอมนะคะ ที่เราใช้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะทำการเติมเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ได้แก่ผงพะโล้นะคะ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลปี๊บ เกลือ แล้วก็รสดีนะคะ เพื่อใส่ให้ในน้ำก๋วยจั๊บค่ะ หลังจากที่เราเติมเครื่องปรุงต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะทำการชิมน้ำซุปนะคะ เพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมค่ะ สำหรับอีกกระทะหนึ่งนะคะ เราก็ทำการทอดหมูกรอบเอาไว้ค่ะ หมูกรอบเราก็จะเอาไว้ใส่เป็นในส่วนของ ส่วนประกอบในก๋วยจั๊บนะคะ ก็จะมีหมูชิ้นนะคะ มีตับนะคะ มีหมูกรอบนะคะ แล้วก็มีไข่ต้มนะคะ จากนั้นก็จะมีพวกผักต่างๆนะคะ ที่เราใส่ลงไปในก๋วยจั๊บของเรานะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ พริกไทยต่างๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็รอให้น้ำซุปเดือด เมื่อน้ำซุปเดือดแล้วเราก็จะเอาไข่ที่ต้มที่ปอกเปลือกไว้นะคะ ลงไปในหม้อก๋วยจั๊บได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำต้นคะน้านะคะ ลงไปลวกในน้ำก๋วยจั๊บนะคะ เพื่อที่ หลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นนะคะ เป็นชิ้นๆนะคะ เอาไว้ใส่ในก๋วยจั๊บค่ะ เมื่อเนื้อหมูกับตับนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการตักออกมาเพื่อเตรียมหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟกับก๋วยจั๊บค่ะ จากนั้นเราก็จะเตรียมน้ำสำหรับลวกเส้นนะคะ เส้นที่เราใช้ก็จะเป็นเส้นหมี่แล้วก็เส้นก๋วยจั๊บแผ่นใหญ่นะคะ ซึ่งเราจะใช้กันอยู่แล้วในส่วนของก๋วยจั๊บพิมายนะคะ และนี่ก็คือเส้นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่นะคะ ความพิเศษของเส้นก๋วยจั๊บเส้นใหญ่ก็คือ หลังจากที่เราลวกเส้นเสร็จแล้วเส้นจะม้วนนะคะ และเส้นจะมีความเหนียวหนึบและเด้ง และแล้วเราก็เตรียมก๋วยจั๊บสำหรับทีมงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ารับประทานไหมเอ่ย หากเพื่อนๆสนใจก็สามารถนำสูตรนี้ไปใช้กันได้นะคะ จากนั้นเราก็มาติดตามการทำห้องน้ำของทีมงานเรากันต่อเลยค่ะ ในส่วนของอ่าหลังจากที่เราทำโครงข้างบนเรียบร้อยนะคะ เราก็จะทำการเทคานนะคะ ห้องน้ำที่อ๋อยทำนะคะ ก็จะมีขนาด สอง เมตรคูณ สาม เมตรนะคะ และสำหรับห้องนอนหรือห้องเก็บของนะคะ ก็จะมีขนาด สาม เมตรคูณ สาม เมตรค่ะ เอาไว้เก็บของต่างๆ หรือว่าถ้าเรามาเราก็มานอนพักอาศัยได้นะคะ หลังจากที่เราทำหลังคากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเทคาน แล้วก็ทำการก่อบล็อกกันเลยจ้า จากนั้นก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างกันขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของห้องเก็บของหรือห้องนอนของเรานะคะ เราก็ทำการใส่หน้าต่างเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มการระบายอากาศนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้านะคะ ในส่วนของ ประตูนะคะ เราก็ใช้ประตูที่เป็นพลาสติกนะคะ เนื่องจากว่าเรา ยังไม่ได้มาอยู่ถาวรนะคะ เราก็ อาศัยว่าถ้าเวลาที่เรามาที่โคกหนองนานะคะ เราก็จะได้มีที่เก็บของหรือว่านอนพักในห้องนี้นะคะ เมื่อเราทำการก่อเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการเทพื้นนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากที่เราทำห้องน้ำนะคะ แล้วก็ห้อง เก็บของหรือห้องนอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อยก็มาเห็นว่าอ๋อ ในส่วนของหลังคาเราทำยื่นออกมาด้านนอกแค่ประมาณหนึ่งเมตรหรือเมตรห้าสิบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ฝนตกก็อาจจะทำให้ฝนสาดเข้าไปที่ห้องน้ำหรือห้องนอนของเราได้ อ๋อยก็เลยได้ทำการคุยกับทีมงานช่างใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ขอเพิ่มในส่วนของชานหน้าบ้านเข้ามาอีกสักระยะประมาณห้าเมตรนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาฝนตกนะคะ เราจะได้กันน้ำฝนนะคะ กันฝนสาดได้กันแดดได้นะคะ และนี่ก็คือเป็นในส่วนของภาพที่เราทำการต่อเติมด้านหน้าออกมานะคะ เพื่อที่จะให้บังแดดบังฝนนะคะ ทางทีมงานช่างก็ใจดีกับเรามากนะคะ เราขอเพิ่มเติมตรงนี้นี่ตรงนี้หน่อยก็ ทำให้เราด้วยนะคะ และแล้วห้องน้ำกับห้องนอนหรือห้องเก็บของของเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เสียงนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงอ่อยนะคะ แหบๆหรือว่ามีเสียง ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่ายังไม่หายจากโควิดดีนะคะ ก็จะมีเสียงแหบๆไปบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะ รอบๆของห้องนะคะ ที่อ๋อยนำมาฝากนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้อ๋อยทำคลิปดีๆ มานำเสนอเพื่อนๆต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ